ขออนุญาตถามถึง คดีความ
คดีกับอาจารย์ออสค่ะ เห็นบอกว่าศาลรับฟ้องเหรอคะมีมูล
เรื่องนี้พูดยากเลยเนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ1ปีนะเกือบ1ปีแล้วคือตัวพี่เองก็ไม่เคยมีการ ตอบโต้หรือว่าไม่มีการกล่าวพาดพิงหรือว่าให้ร้ายบุคคลใดบุคคลอื่นเลยนะฮะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะฮะคือพี่เองเนี่ยอย่างที่พี่ได้มีการโพสต์ลงไปเลยครับว่าพี่เองเนี่ย ถูก อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้มีการพูดพาดพิงเนี่ย มาเกือบ1ปีโดยที่พี่ไม่เคยตอบโต้นะครับแล้วก็พี่ก็ใช้กระบวนการที่มันถูกต้องก็คือพี่ก็ยื่นฟ้องต่อศาลแล้วก็มีการแจ้งความนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยที่พี่ออกมาโพสต์ไม่ได้ที่แบบต้องการจะมาปั่นกระแสหรืออะไรนะครับคือพี่แค่อยากจะแจ้งให้ฟังเพราะว่าพี่ไม่เคยพูดเลย แล้วหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ย มันหนุ่มมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ากรรชัยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมอะไรเงี้ยวันนั้นน่ะพอดีว่าศาลน่ะท่านประทับรับฟ้องแล้วก็บอกว่ามีมูลนะฮะเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องไป ประกันตัวนะครับแล้วก็ต่อสู้ในกระบวนการชั้นพิจารณาต่อไปพี่ก็เลยถือโอกาสตรงนั้นน่ะในการที่ แจ้งให้กับคนที่ติดตามพี่ได้รับทราบว่า มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะแล้ววันนี้ที่หลายคนมองว่าพี่แบบ ปล่อยหรือเปล่านิ่งเฉยหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะคือพี่ก็อยากจะบอกว่าพี่ใช้บริบทของ การต่อสู้ทางกฎหมายนะครับแล้วศาลท่านเองก็ได้มีการประทับรับฟ้องเรียบร้อย
พี่หนุ่มฟ้องกี่คดีอะคะฟ้อง
ฟัง
วันนั้นที่ฟ้องไปใน1คดีแต่มีแจ้งความอีกประมาณ ถ้าจะไม่ผิดอย่างนะสองคดีประมาณนั้นนะเพราะว่าคดีมันจะใกล้ๆกันเพียงแต่ว่ามันจะเป็นกรรมไปมันไม่ได้หมายความว่า แจ้งความวันนี้แล้วมาจบตรงนี้นะฮะที่ทางที่ปรึกษาทางกฎหมายแกก็จะมีการไปแจ้งอันนี้เพิ่มแจ้งอันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่ทางที่ปรึกษาทางกฎหมายของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฟังเส้นสุดท้ายที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วคืออะไรครับ
คือพี่รู้สึกว่า ตลอดระยะที่ผ่านมาเนี่ยพี่ว่าพี่ก็ไม่เคยทำร้ายใครนะฮะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าการที่จะมาบอกว่าพี่เองเนี่ย เป็น มาเฟียโซเชียลและชักจูงสังคมไปในทางที่ไม่ดี นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าพี่เป็นหัวหน้าตัวตึงมีลูกน้องเป็น เพจสาย dark หรือว่ามีการเอารูปพี่ไปใส่ไว้ใน เพจของท่านแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยเหมือนพี่ไปอยู่ในกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ฮะคือพี่เชื่อว่าคนที่ติดตามพี่จริงๆก็จะรู้ว่า พี่เป็นคนยังไงแต่พี่แค่กังวลใจว่ามันอาจจะมีอีกหลายๆคนที่ไม่ทราบแล้วก็อาจจะหลงเชื่อแล้วทำให้มันเหมือนเกิดการเสื่อมเสียในครอบครัวของพี่ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวพี่หรือว่าตัวพี่เองก็ตามแต่อะไรเงี้ยพี่ไม่อยากให้แบบว่า ลูกสาวพี่ไปโรงเรียนแล้วคนบอกอ้าวเฮ้ยพ่อมันไป เป็นหัวหน้าตัวตึงเหรอไปแก๊งโซเชียลนักชักจูงสังคมในทางที่ผิดเหรออะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องปกป้องสิทธิ์ของพี่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ คือพี่เองเนี่ยเพจของพี่เองที่เป็นของพี่เองเลยเนี่ยชื่อของพี่เองเนี่ยพี่มีคนตามอยู่ประมาณเกือบ3 ล้านคน แต่ลองไปดูได้ครับคือพี่ไม่เคยเอาเพจของพี่เนี่ย ไปลงไปทำร้ายใครหรือไปอะไรคือถ้าเกิดพี่จะลงพี่ก็ลงได้นะแต่พี่ไม่เคยทำแต่เขาก็จะมองว่าพี่ไปให้ คนนั้นทำคนนี้ทำแทนไม่จำเป็นละฮะคนอย่างพี่อ่ะถ้าเกิดพี่จะลงพี่ลงเองไม่ต้องไปจ้างวานใครไม่ต้องไปบอกใคร
มีฟ้องเรียกค่าเสียหายบ้างไหมคะเพราะว่า
ไม่ครับพี่ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไรเลย พี่แค่ต้องการบริบทของความถูกต้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากให้ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับอีกหลายๆคนด้วย ว่าตัวพี่เองเนี่ย หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือตัวพี่เองซึ่งอาจจะเป็นพิธีกร เราเป็นคนสาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ พี่เข้าใจนะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่อย่าลืมว่าการวิพากษ์วิจารณ์กับหมิ่นประมาทเนี่ย มันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่เหมือนกัน เราต้องแยกแยะให้ถูกนะฮะอย่างถ้าจะบอกว่าโอ้ยกรรชัยทำพิธีกรไม่ดีเลยทำพิธีกรแบบโอ้โหแบบมันแย่มากเลยคือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบ้างไหมแก้ไขบ้างไหมอันนี้คือวิพากษ์วิจารณ์ ทำไมทำแบบนี้วะทำไมไม่เป็นกลางเลยอันนี้พี่รับได้ แต่ไอ้การจะมาบอกว่าคุณเป็นมาเฟีย ชักจูงสังคมไปในทางที่ผิด เพื่อที่จะแบบจริยธรรมหรือว่าจรรยาบรรณไม่มีอะไรเงี้ยคือพี่ว่าอันนี้มันไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ละ มันต้องแยกแยะให้ออกก่อนเลยนะ
จุดเริ่มต้นของปัญหามันคืออะไรครับพี่หนุ่มเพราะพี่หนุ่มเองก็เคยเชิญเขามาออกรายการอะไรเงี้ย
คือเรื่องดีเทลพี่ขออนุญาตไม่ลงลึกกันแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะเพราะว่า พี่เองก็ เคารพสิทธิ์ของเขานะครับการที่พี่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่อยากจะไปโจมตีเขาคือตัวท่านเองท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปชี้แจงบนชั้นศาลนะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับทางศาลไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่พี่ออกมาพูดเนี่ยพี่ว่ามันก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าเอาแค่ในมุมของพี่ก็แล้วกันว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่แต่ในมุมที่เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ศาลท่านรับฟ้องเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าพี่ ฟ้องไปโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรหรือเป็นสิ่งที่ไปรังแกหรือกลั่นแกล้งเขา สุดท้ายเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับพี่นะฮะ มันเป็นธรรมดาเลย
ค่ะนี้จะขึ้นศาลวันไหนจะได้เจอทางอาจารย์นะคะ
น่าจะเป็นประมาณตุลานะฮะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้นอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้คือนัดแรกใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
อาจารย์คะ
นัดแรกที่ต้องเจอ
ใช่ครับก็คือเป็นชั้นพิจารณาก็คือทางฝั่งของ ตัวคู่กรณีพี่เองเนี่ยก็คงจะต้องไปประกันตัวก่อนนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันบนการกระบวนการทางชั้นศาลต่อไป
ที่ผ่านมาเคยฟ้องใครแบบนี้ไหม
ตั้งแต่มีปัญหากัน
ที่ผ่านมาเคยฟ้องใครไหม พี่ไม่เคยฟ้องใครนะคือถ้าเกิดย้อนกลับไปในอดีตหลายสิบปีก่อนพี่เคยมีประเด็นเรื่องของการฟ้องเรียกสิทธิ์ตัวเองคืนในคดีของมรดก นะฮะแต่นั่นมันเป็นเรื่องของมรดกนะแต่ไอ้ฟ้องแบบ อาญาอะไรแบบนี้ไม่เคยนี่คือครั้งแรก
ตั้งแต่มีปัญหากันได้มีโอกาสเคลียร์กันต่อหน้ากันหรือยังคะ
คือ คือพี่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้องเคลียร์ นะฮะเพราะว่า มันเหมือนพี่เองก็เปิดโอกาสอย่างที่พี่ได้มีการโพสต์ใน Facebook กันนะฮะว่าพี่ได้รับการติดต่อจากคนรอบข้างมาหลายครั้ง นะครับบอกว่าคู่กรณีของพี่เองเนี่ยอยากจะขอโทษพี่ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโทรศัพท์มาหาพี่ในคืนนี้ พี่ก็รอนะ สุดท้ายก็ไม่ได้โทรมา ก็จะมีแต่เสียงที่ฝากคนนู้นคนนี้มาแล้วก็ไม่ได้โทรมาเอง อีก2 วัน ก็ มีการไปร้องพี่ที่ช่องสาม ว่าพี่ไม่มีจรรยาบรรณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่ง มัน ฟังแล้วมันแบบแปลกๆอ่ะนะฮะพี่ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้น
จริงๆแล้วพี่หนุ่มโกรธไหมคะพี่
ไม่โกรธนะไม่ได้โกรธเพียงแต่ว่า ไม่ชอบ ไม่ชอบการคุกคามสิทธิ์อะไรกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกหลังจากที่แบบทางศาลเขารับในกระบวนการทางพิจารณาแล้วพี่หนุ่มมันปลดล็อกในใจมันนอนหลับอะไรอย่างนี้ได้มากขึ้น
ไม่เลยครับคือพี่ปล่อยเฉยๆกับเรื่องพวกนี้มากเพราะว่าตัวพี่เองอ่ะนอกเหนือจากที่พี่ ฟ้องเขาแล้วเนี่ย พี่ว่าพี่ก็โดนคนอื่นก็ฟ้องมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเราก็มีวัคซีนในการ คิดแล้วก็เหมือนกับปกป้องความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วเลยพี่เป็นคนคิดบวกอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เรียกว่า
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าช่วงขาขึ้นใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ใช่ครับขึ้นศาล
ส่วนตัวอยากจะทราบไหมคะว่าแบบเขาเป็นอะไรกับเรา ทำไม ผิดใจไม่ชอบอะไรเราถึงได้แบบมา
ไม่อยากทราบหรอกครับไม่อยากทราบว่าทำไมท่านถึงไม่ชอบหรือชอบหรือเราคือพี่ก็ไม่ได้อยาก จะไปฟื้นฝอยตรงนั้นนะฮะเพียงแต่ว่า พี่แค่รู้สึกเสียใจ นะครับเสียใจว่ามันไม่น่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเขา ผู้กรณีของพี่เขาคิดมุมไหนแบบไหนอะไรเงี้ยถึงได้มีการกระทำออกมาแบบนี้เท่านั้นแหละ
ถ้าคู่กรณีมาขอโทษพี่หนุ่มก่อนจะไปขึ้นศาลตุลานี้ค่ะจะมีโอกาส
คงไม่อะครับคือพี่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปว่ากันบนศาลดีกว่า คือ มันเป็นสิทธิ์ที่พี่ต้องปกป้องแล้วพี่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านด้วยเหมือนกัน ถูกไหมฮะซึ่งถ้าเกิดพี่ใส่ร้ายเขา เขาก็มีสิทธิ์มาฟ้องกลับพี่พี่เปิดโอกาสตรงนี้ไงถ้าเกิดเรามาเจรจาข้างล่างเนี่ย มันก็เท่านั้นน่ะ ถูกไหมฮะมันก็แล้วยังไงอะ พี่ถูกด่ามาปีนึงแล้วก็อ๋อโอเคยกมือขอโทษกันตรงนี้จบไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างน้อยพี่ต้องการ ให้บริบทนี้มันเกิดขึ้นในสังคมด้วยเหมือนกันว่า ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
พี่หนุ่ม
แต่ถ้าเกิดพี่ผิดพี่ไปใส่ร้ายก็ฟ้องกลับพี่มา จบแค่นั้นเอง
อยากจะให้เป็นเคสตัวอย่าง
คือ เป็นเคสตัวอย่าง คงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ฮะเอาเป็นว่ามันเป็นก็เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าถ้าจะเป็นตัวอย่างพี่ว่าตัวอย่างมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากในสังคมเพียงแต่ว่าเราไม่เคยไปจับต้องหรือไปดูมันเท่านั้นเอง
พี่หนุ่มมั่นใจในหลักฐานของพี่หนุ่มไหมคะ ว่าแบบ จะเอาผิดทางเรา
ถ้าว่าหลักฐานพี่ไม่แน่นจริงๆ ศาลไม่ประทับรับฟ้อง
ทางเขาก็แน่นเหมือนกัน
เป็นสิทธิ์ของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะมีการหาหลักฐานต่างๆนานาที่จะมาบอกว่าเขาไม่ได้หมิ่นพี่ตรงไหน นะครับว่าพี่เป็นแบบที่เขาพูดตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับค่ะ ไอ
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดไม่อะไร พี่ชิลมากเลย นะฮะ
ถามถึงไอมอนสเตอร์ในตำนานจะกลับมาใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ พอมันมีเรื่องไอ้ประเด็นของปังชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ Monster เนี่ยพี่เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับมาเพราะว่ามันมีคนเนี่ยพูดถึงเยอะมากโดยเฉพาะใน Twitter เนี่ยคือบางทีติดเทรนด์เลยนะติดเทรนด์เลยว่า Ice Monster Ice Monster อะไรอย่างเงี้ยแบบคือพอเรารู้สึกว่าเราชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วพอมันมีเรื่องของปังชาขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเอาตรงมันก็เป็นมันอาจจะเป็น bad PR เหมือนกันถูกไหมสำหรับมุมพี่นะตัวพี่เองเป็น bad PR ที่แบบว่าโอเคแบบเฮ้ยมันมีวิกฤตตรงนี้ที่สังคมกำลังจับจ้องอยู่เนี่ย เราก็ดึง Ice Monster ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะกลับมาดีไหมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทาง partner นะครับก็คือ น้องสาวนะฮะว่าเอ้ยเราจะเอายังไงอะไรเงี้ยซึ่งก็ตกลงว่าน่าจะเอากลับมา น่าจะเอากลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังหาร้านอยู่นะครับดูไว้บางที่แล้วก็อันนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับห้าง เรียกว่าเกือบทุกห้างเลย ติดต่อเข้ามาหมดแล้วว่าอยากจะทำด้วยอยากจะแบบให้พื้นที่อะไรเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
แต่ตัวพี่หนุ่มเองถือลิขสิทธิ์ของตัวไอมอนสเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่ถือ Ice Monster อยู่
มีโอกาสจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ยังไงคะพี่หนุ่ม
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็เชื่อแต่เชื่อว่ากลับมาแน่นอน
เออ
นะครับรออีกสักนิดนึงแล้วก็แล้วกันนะฮะแต่ว่า ไม่มีเมนูปังชานะ
แต่จะไม่มีปัญหาเรื่องคำว่าไอมอนสเตอร์ไอ
ไม่มีแล้วฮะ
มอนสเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คือจริงๆในอดีตเคยมีปัญหา มันเคยมีปัญหาไปแล้วก็เหมือนกับปังชาอันเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลโก้ของพี่อ่ะมันเป็น Ice Monster มีคำว่า Monster ซึ่งเป็นโลโก้ ไม่ได้เป็นคำนะฮะใช้คำว่าเป็นโลโก้ ทีเนี้ยในอดีตเคยมีคนมาฟ้องนะครับว่าไอ้คำว่าโลโก้ไอ้คำว่า Monster เนี่ยเขาจดไว้แล้วเป็นในโลโก้ของเขา มันอาจจะเป็นแบบว่า Hot Monster หรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็ห้ามขายสินค้าที่เกี่ยวกับไอศครีมเครื่องต่างๆอะไรก็แล้วแต่ เขาก็เลยดึงไอ้คำว่า Monster เนี่ยมาฟ้องพี่ สุดท้ายพี่ก็เลยให้น้องเนี่ย ไปซื้อลิขสิทธิ์ที่เขาได้มีการไปจดแจ้งไอ้ตัว trademark ไอ้ trademark ตัวนั้นมาเก็บไว้เองเลย แล้วมันก็มีคนนั้นคนนี้ใช้แต่พี่ก็ ไม่เคยไปไล่ฟ้องเขานะฮะพี่มองว่ามัน ก็ไปเข้าข่ายคำสามัญด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นช่องว่าง ทางกฎหมายเล็กๆที่บางทีแบบว่าคนที่อาจจะหัวหมอเอามาเป็นประเด็นได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเบื้องต้นกี่สาขาดีครับพี่หนุ่มที่วางไว้
เอาสาขาให้รอดกันนะ
แต่มีแน่ๆภายในปีนี้แหละเนาะ
อุ้ยปีนี้เลยเหรอ
ก็อีก 3 เดือน4 เดือน
เดี๋ยวสิ 3 เดือนเดี๋ยวก็ใจเย็นๆดิ3 เดือนแบบขึ้นโครงร้านก็เอาก็เดี๋ยวจะพยายามให้เร็วที่สุดกันแล้วกัน
เออ
แต่ว่าไอ้เรื่องของไซรัปไอ้เรื่องของแบบสูตรเนี่ยมันอยู่กับเราอยู่แล้ว
อืม
นะเพราะเป็นสูตรโดยเฉพาะอะไรเงี้ยไม่มีใครเหมือนแน่นอน
แต่แฟนๆก็คงเหมือนคิดถึงว่าแบบการได้กินไอซ์มอนสเตอร์ในช่วงนั้นไปเดินสยามมันเหมือนแบบเป็น moment ในความทรงจำของคนไปแล้วอ่ะพี่หนุ่ม
ย้อนกลับไปย้อนกลับไป
ใช่อันนี้พี่ภูมิใจและพี่ก็ดีใจมากๆจริงๆนะฮะเพราะว่า เชื่อไหมครับว่าไอซ์มอนสเตอร์คือเจ้าแรกที่ทำถ้วยแบบนั้นออกมาแล้วมาทำให้มีคนเนี่ย เหมือนกับเป็นตัวแบบเป็นต้นแบบที่มีการเอาถ้วยกระดาษกลมๆแบบนั้นแล้วมีโลโก้ไปขาย
อืม
สองคือน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งแบบเป็น snow ice ซึ่งก็มาจากเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกเพราะว่าเราเนี่ยตอนนั้นเอาเข้ามาเนี่ยก็แบบเอา เหมือนกับทำเป็นกรอบปิดเอาไว้แล้วก็ไปปั่นกันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนทันสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องอีกหลากหลายเลยที่มันแบบเป็น feel ที่เป็นต้นแบบนะฮะ ก็รู้สึก ภูมิใจ
อืม signature ช้อนยังเหมือนเดิม
ยังต้องเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างต้องเป็นเหมือนเดิม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ถามถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยน้องภาคภูมิ
น้องภูมิภาคภูมิ
อ๋อน้องภาคภูมิที่แกเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ใช่ไหม คือจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยากช่วยน้องเขาเพราะว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าเขาอะ มีการไปขึ้นป้ายนะครับว่าเขาเอง อยากจะขายบ้านเพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาผ่าตัดเพราะแม่เนี่ยติดหนี้อยู่ประมาณสัก 8-9 หมื่นบาทนะครับแล้วตัวน้องเองเนี่ยจำเป็นต้องผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยผ่าตัดฟรีนะของเด็กแต่ว่ามันจะมีค่าอุปกรณ์เพิ่มเติมซึ่งตรงนั้นเนี่ยแม่ไม่มี แม่ก็เลยได้มีการไปคุยกับ เหมือนกับที่คนที่เขาแบบรับขายบ้านให้เอาบ้านไปรีโนเวทแล้วก็ขายแล้วแม่เนี่ยก็จะไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยมารักษาน้องเพราะแม่ไม่มีตังค์สักบาทเลย ทีเนี้ยพอเราเห็นเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเราช่วยได้นี่หว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากช่วยเพราะเรารู้สึกว่า พี่อย่างที่พี่เคยพูดไปหลายๆครั้งว่าเวลาที่เรารับอะไรมาแล้วเนี่ยเราได้อะไรมาเราควรต้องคืนให้สังคมเขาบ้างพี่ว่าอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่เห็นแล้วพี่ก็แบบพี่ไม่อยากเฉยอะซึ่งจริงพี่จะเฉยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะมีคนนั้นคนนี้ช่วยแต่พี่ไม่อยากเฉยพี่ก็เลยแบบเรียกเขามาคุย เขาก็มาที่ช่อง3พี่ก็คุยกับแม่เขา แม่เขาก็บอกว่าคือเขาติดหนี้ อยู่5เจ้ารวมเป็นกันประมาณ 80,000 ที่หนึ่ง 20,000 ที่หนึ่ง 15,000 ที่หนึ่ง 10,000 อะไรอย่างเงี้ย พี่บอกโอเคแม่แล้วแม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ต้องการอะไรส่วนหนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้เองแต่ว่าเขาอยากให้พี่อ่ะช่วยในเรื่องของการผ่าตัดของน้องในส่วนต่างของโรงพยาบาลที่เหลือ แล้วพี่ก็ถามเอาแล้วหลังจากทำแล้วล่ะแล้วแม่จะทำยังไงต่อไป ก็รอขายบ้านแล้วขายบ้านไม่ได้อ่ะก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าเขาต้องไป เหมือนกับไปขายของเสร็จแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายหนี้นอกระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเด็กก็ไม่มีเงินไปเรียนหนังสือสองแม่ก็ต้องเป็นหนี้แบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่า เรื่องของการดูแลตัวเองของการป่วยจะเป็นยังไง สุดท้ายพี่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นนะพี่ใช้หนี้ให้เลยแล้วกันแต่พี่ไม่ได้ให้ตังค์แม่นะฮะ พี่โทรศัพท์ไปหาเจ้าหนี้เขาทั้ง5เจ้า คือพี่คุยเองเลยพี่ก็โทรไป คุณมีตัวตนจริงไหมคนนี้ก็ติดหนี้คุณเท่าไหร่ ขอหลักฐานเขาก็จะมีบอกพี่5คนพี่ก็จ่ายให้ทุกคนหมด ก็ปิดหนี้แม่ไปแล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็นัดวันผ่าตัดเมื่อวันก่อนก็ไปผ่าตัดพี่ก็โอนเงินค่าผ่าตัดส่วนต่างไปให้ เสร็จแล้วเด็กเนี่ยเขาก็ต้องไปดูไปหาหมอเพิ่มอีกอย่างเงี้ยฮะก็ต้องมีแบบค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรพี่ก็โอนเงินไปให้อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าคือถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยให้มาบอกเดี๋ยวพี่จะจัดการตรงนี้ให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปลงใน Facebook แล้วก็มาขอบคุณเราอะไรเงี้ย
ทางคุณแม่แล้วก็น้องได้มีการพูดอะไรถึงเรากับพี่หนุ่ม
ไม่มีครับแต่เขาไปลงใน Facebook ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้นะแต่ว่าเห็นในหนังสือพิมพ์ไปลงนะว่ามีการขอบคุณอะไรเงี้ยหลังจากนั้นพี่ก็เลยให้ทางทีมงานโทรไปคุยอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วตอนแรกก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าวเลยขึ้นมาเพราะว่าอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าคือพี่อ่ะไม่สามารถช่วยทุกๆคนได้เพราะพอมีข่าวขึ้นมาปั้งเนี่ย มันจะมีคนวิ่งเข้ามาหาพี่เยอะว่าให้พี่เนี่ยช่วยเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็จะมีคนส่งเข้ามาเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่า คือพี่อยากช่วยทุกคนนะแต่ว่าพี่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีกำลังขนาดนั้นจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีเรื่องนี้ที่พี่ช่วยเขาได้มันเป็นเรื่องของความ มันแบบมันคลิกอ่ะมันคลิกพอดีอะไรเงี้ยมันก็เลยมีโอกาสได้ช่วยเขาอะไรเงี้ย
และเกณฑ์การในการเลือกแต่ละเคสของพี่หนุ่มคืออะไร
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยมันไม่ได้อยู่ที่เกณฑ์เลย มัน ถ้าจะพูดแล้วมันอาจจะพูดอย่างเช่นมันเร็วๆนี้ก็มีเด็กคนหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะแต่น้องเนี่ยเป็น นักแบด ตีแบดอายุแค่ประมาณเท่ามายูอ่ะ เท่ามายูเลยแล้วเป็นนักแบดแล้วแข่งชนะที่2ที่3ปรากฏคุณพ่อน้องล้ม และเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะว่าหัวใจวาย เป็นผู้ป่วยติดเตียงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาน้องต้องย้ายออกจากโรงเรียนเก่า แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ตีแบดอีก พี่ก็เลยพอพี่รู้เพราะว่าเขาขอความช่วยเหลือมาพี่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้น เอากลับมาเดี๋ยวจ่ายค่าเทอมเอง แล้วก็เอาน้องกลับมาเรียนที่นี่เพื่อให้น้องเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะไป ตีแบดเพราะอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่า เด็กเขา
ความสามารถ
มีความสามารถมีอนาคตที่เขาจะไปได้อย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะสนับสนุน คือมันไม่มีอะไรเลยเกณฑ์ไม่มีอะไรมีแค่นี้เองมันอยู่แค่ในความคิดของเราเท่านั้นเอง
เรียกว่าตามโอกาสความเหมาะ
มีเคส
ตามโอกาสและความเหมาะสมเพราะ
สม
มี
ฉะนั้นคือบอกแล้วอยากช่วยทุกคนนะแต่ว่าบางทีมันแบบมัน คือพี่ไม่ได้มีกำลังขนาดนั้น
ไม่มันก็ มีเคสที่ไม่เข้าใจเราไหมคะพอเราแบบไม่สามารถช่วยได้นะบางเคสแต่ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบอกว่าทำไมช่วยคนอื่นได้ทำไมช่วยเขาไม่ได้ทำไมทำอย่างนั้นได้ทำนี้ไม่ได้แบบพี่ขอโทษจริงๆคือพี่แบบบางทีแบบ การที่พี่จะช่วยคนหนึ่งพี่ต้องแบบไปดูข้อมูลให้มันถ่องแท้จริงๆแล้วพอมันมีคนส่งมาเยอะๆเราไม่สามารถไป ที่จะไปแบบ ไป research ข้อมูลของทุกๆคนได้อันดับหนึ่งนะอันดับสองพี่ไม่มีตังค์ขนาดนั้น <laughs> พี่ไม่มีตังค์ขนาดนั้นพี่แบบมีแค่แบบในบางส่วนที่แบบจะช่วยได้บางแค่บางคนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยอย่าโกรธกันนะ